บทที่ 2 ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริการส่วนหน้า เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทห้องพักของธุรกิจโรงแรมกันก่อนนะครับ ประเภทห้องพักของธุรกิจโรงแรมที่มีบริการที่ดีและมาตรฐานสูงระดับสากลย่อมสามารถดึงดูดใจให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวได้เป็นอย่างมาก และทำรายได้ให้กับธุรกิจโรงแรมได้อย่างเป็นจำนวนมหาศาล ดังนั้นการจัดระดับมาตรฐานโรงแรมมีวิธีการจัดที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละประเทศ และยังไม่มีวิธีการที่ยอมรับโดยทั่วไป บางประเทศจัดระดับของโรงแรมโดยใช้ตัวอักษร เช่น ระดับ A B C และ D บางประเทศจัดระดับของชั้นโรงแรมโดยใช้ดาว เช่น 5 ดาว 4 ดาว 3 ดาว 2 ดาว และ 1 ดาว เป็นต้น เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทห้องพักของโรงแรมกันก่อนนะครับ มาดูคำศัพท์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเภทห้องพักของโรงแรมที่พนักงานบริการส่วนหน้าหรืองานบริการส่วนหน้าจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ประเภทนี้นะครับ ประเภทห้องพักของโรงแรม Double Bedroom เป็นห้องพัก 2 คนที่มีเตียงคู่แบบ Double Bed 1 เตียงอยู่ในห้องนอน Twin Bedroom เป็นห้องพัก 2 คน มีเตียงแบบ Single Bed 2 เตียงวางแยกออกจากกัน มักจะมีโต๊ะเล็กๆคั่นระหว่างกลางหัวเตียงนะครับ ในบางครั้งก็อาจจะเอาเตียงมาชิดติดกันก็ได้ เรียกว่า adjoining bed Single room เป็นห้องพักที่พักคนเดียว มีเตียง Single bed 1 เตียงอยู่ในห้อง Double room เป็นห้องพักที่พัก 2 คน และมีเตียง Double bed 1 เตียง Triple room เป็นห้องที่พัก 3 คน อาจจะมีเตียงแบบ Single bed 1 เตียง และ Double bed 1 เตียง อยู่ในห้องพัก Suite Suite เป็นห้องชุดนะครับที่มีห้องนอน 1 ห้องนอนหรือมากกว่า อยู่ติดกันภายในบริเวณห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขก และอาจจะมีห้องอื่นๆอยู่ในห้องด้วยก็ได้ Parlor เป็นห้องนั่งเล่นซึ่งปกติจะจัดเป็นส่วนหนึ่งของห้องสวีทนะครับ ก็เป็นโซนที่มีห้องนั่งเล่นมี sofa bed ที่อยู่ในห้องไว้สำหรับรับแขกนั่นเอง Junior Suite หรือ Petite Suite นะครับ เป็นห้องชุดที่มีห้องเดียว จัดส่วนที่เป็นที่นะครับ ห้องนั่งเล่นห้องรับแขกแยกออกจากส่วนที่นอน อาจจะใช้ฉากกั้นหรือตกแต่งอย่างอื่นเป็นการแบ่งส่วน Special Suite เป็นห้องชุดพิเศษ นอกจากจะมีห้องนอนและห้องรับแขกอยู่ภายในตัวแล้ว ยังเพิ่มห้องอื่นๆ เช่น ห้องรับประทานอาหาร ห้องเขียนหนังสือ ห้องผู้ติดตาม ห้องเลขานุการ ผู้อารักขาความปลอดภัยของแต่ละห้อง อาจจะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Oriental Suite ของโรงแรม Oriental เราจะสังเกตว่า SUITE เราอ่าน suite นะครับ เราไม่อ่าน suit นะครับ ทางโรงแรมเราจะอ่านเรื่องของว่า suite ซึ่งเป็นภาษาฝรั่งเศสนั่นเอง Hospitality Suite เป็นห้องชุดที่จัดอำนวยความสะดวกต่างๆ มักใช้ในการประชุม จัดแสดงสินค้าหรือพบปะสังสรรค์นะครับ อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอาจจะเป็น ballroom ก็ได้ Adjoining room เป็นห้องที่อยู่ติดกันจะเป็น 2 ห้องหรือมากกว่าก็ได้ แต่จะไม่มีประตูกั้นระหว่างกลางของห้องนะครับ Connecting room เป็นห้องที่อยู่ติดกันจะเป็น 2 ห้องหรือมากกว่าก็ได้ มีประตูภายในที่ทะลุติดต่อถึงกันได้นะครับ ระหว่าง 2 ห้องนั้น Cabana เป็นห้องที่อยู่ชายหาดหรือริมสระซึ่งแยกตัวออกจากอาคารหลักของโรงแรม ซึ่งอาจจะจัดเป็นห้องนอนก็ได้ Studio Room เป็นห้องที่มี Studio Bed หรือเตียง 2 เตียงนะครับ เหมาะสำหรับนักธุรกิจที่จะใช้เป็นสำนักงานหรือที่ประชุมในตอนกลางวัน แล้วก็ใช้เป็นห้องพักหรือที่นอนในตอนกลางคืน Honeymoon Suite เป็นห้องชุดที่จัดไว้สำหรับคู่แต่งงาน โดยมากทางโรงแรมจะให้คู่บ่าวสาวที่มาจัดงานเลี้ยงที่พักที่โรงแรมครับ1คืนโดยไม่คิดมูลค่าหรือเป็น complimentary Inside Room เป็นห้องที่หันหน้าเข้าสนามด้านในของโรงแรม เป็นสนามที่มีตัวอาคารล้อมรอบ 3 หรือ 4 ด้าน จากภาพนะครับเป็นตัวอย่างห้องพักของโรงแรม The Mandarin Oriental Bangkok Hotel นะครับซึ่งเป็นโรงแรมระดับ 5 ดาวอยู่ติดริมแม่น้ำนะครับตรงสะพานตากสินนะครับแต่ละห้องก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะครับก็จะเป็นชื่อที่เรียกตามห้องต่างๆนะครับห้องที่อยู่ในสไลด์นะครับจะเป็นห้องที่เรียกว่าห้องที่มีระดับมากยิ่งขึ้น หรือเรียกอย่างหนึ่งของ Oriental ว่าห้อง name นะครับก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันออกไปเช่น Addison Lodge Heritage Suite Heritage Arthur Suite อย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นชื่อที่เป็นชื่อบุคคลสำคัญก็ได้ หรืออาจจะเป็นชื่อที่มีคนรู้จักนะครับเพื่อเอามาเป็นเกียรติในการตั้งชื่อห้องนั่นเอง Cabana Room นะครับอย่างที่บอกว่าห้อง Cabana Room เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างของโรงแรม Four Seasons Bangkok ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็นโรงแรมอนันตราสยามแล้ว ก็จะมีประตูหน้าห้องนะครับหันหน้ามาทางสระน้ำอย่างที่เห็นตรงนี้คือสระน้ำนะครับหรือจะอาจเป็นชายทะเลก็ได้ ประเภทอัตราค่าห้องพักพนักงานต้อนรับส่วนหน้าและงานบริการส่วนหน้าจะต้องมีความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทและอัตราค่าห้องพักซึ่งมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับในการทำงาน มาดูคำแรกเลยนะครับ Single Rate Single Rate เป็นห้องพักที่คิดราคาห้องพักเมื่อแขกเข้าพักเพียงคนเดียว Double Rate เป็นห้องพักที่คิดว่าราคาห้องพักเมื่อเข้าพัก2คน Triple Rate เป็นห้องพักที่คิดราคาห้องพักเมื่อเข้าพัก3คนโดยพิจารณาจากห้อง Double Rate บวกกับราคา Extra Bed Day rate หรือ Day use เป็นราคาที่ลดให้แขกเมื่อเข้าพักในช่วง บางช่วงนะครับของวัน คืออาจจะเข้าพักและออกในวันเดียวกัน โดยมากจะคิดราคาเพียง 60% ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ Day rate หรือ Day use เนี่ยจะให้พักในช่วงของเวลากลางวัน เพราะเวลากลางคืนเราจะขายห้องพักได้ในราคาที่ดีกว่านั่นเอง Group Rate เป็นราคาสำหรับกลุ่มนะครับ แล้วแต่จะตกลง Contract Rate เป็นราคาพิเศษที่ให้สำหรับบริษัทองค์กรหรือบริษัทนำเที่ยว หรือ Travel Agent โดยจัดทำขึ้นเป็นสัญญาขึ้นมานะครับ แล้วก็มีช่วงระยะเวลาเข้าพักกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจน FIT Rate Foreign Independent Traveler Rate ราคาสำหรับนักท่องเที่ยวอิสระ Government Rate เป็นราคาพิเศษสำหรับข้าราชการ Off Season Rate เป็นการลดราคาห้องพักในช่วงที่นักท่องเที่ยวมาพักน้อย หรือช่วง Low Season นอกฤดูการท่องเที่ยว Complimentary เป็นห้องที่เป็นอภินันทนาการโดยไม่คิดราคาที่พักใดๆนะครับให้กับแขกนะครับ อาจจะเป็นห้องที่ให้ในฐานะที่เขามาจัดงานแต่งกับโรงแรมให้ก็จะให้ห้อง Honeymoon Suite เป็น Complimentary Room Family Rate เป็นราคาพิเศษสำหรับครอบครัว เช่นให้เป็นห้องพักที่สามารถพักได้ทั้งครอบครัวคือพ่อแม่ลูก Senior Citizen Rate ก็เป็นราคาพิเศษสำหรับผู้สูงอายุหรือผู้ที่เกษียณอายุนะครับ ราคาที่พักจะอยู่ที่ประมาณ 60-70% Rack Rate เป็นราคาห้องพักที่ตั้งขึ้นเป็นราคาปกติที่ยังไม่มีส่วนลดใดๆ ซึ่งจะอยู่ในบัญชีราคาห้องพักหรือเรียกว่า Tariff Flat Rate เป็นราคาพิเศษราคาเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็นห้องพักชนิดใดนะครับที่ทางโรงแรมตกลงกับบริษัทนำเที่ยว หมายความว่าอย่างไร โรงแรมอาจจะมี type ห้อง type A type B type C ทั้งหมดมี 100 ห้อง ถ้าบริษัทหรือองค์กรต้องการจะเหมาทั้งโรงแรม 100 ห้อง ซึ่งเราไม่สามารถแยกขายเป็นห้อง type A type B หรือ type C ได้ทางเซลล์ของโรงแรมก็จะขายเป็น flat rate ก็คือให้ราคาห้องทั้งหมดราคาเท่ากันหมดทั้งหมดเลย แล้วก็ให้ทางองค์กรบริษัทหรือ travel agent นะครับไปบริหารเอาเองว่าใครจะพักห้องไหนห้องไหน Double occupancy rate การคิดราคาสำหรับห้องพักที่พักได้ 2 คน คิดตามจำนวนคนเข้าพักครับ แล้วก็ double rate double room rate ราคาเต็มสำหรับห้องพักที่ใช้สำหรับพักได้ 2 คน โดยคิดราคาเป็นห้องไม่ว่าจะพักคนเดียวหรือ 2 คนก็ตาม แตกต่างกันนะครับ เมื่อรู้จักของประเภทห้อง ราคาห้อง พนักงานต้อนรับส่วนหน้าและงานบริการส่วนหน้าก็จะต้องรู้จักประเภทของเตียงโรงแรม Single Bed เป็นเตียงนอนขนาดประมาณ 36 คูณ 76 นิ้วสำหรับนอนได้ 1 คน Double Bed เป็นเตียงนอนขนาดประมาณ 64 คูณ 76 นิ้วสำหรับนอนได้ 2 คน Hollywood Range เป็นเตียงขนาดพิเศษมีความยาวประมาณ 37 คูณ 80 นิ้ว Twin Bed เป็นเตียง Single Bed 2 เตียงนะครับ วางติดหรือแยกกันก็ได้ Hollywood Twin เป็นเตียงที่มีขนาดประมาณ 37 คูณ 80 นิ้ว วางชิดติดกัน 2 เตียง Studio Bed เป็นเตียงเดี่ยวขนาดประมาณ 36 คูณ 37 นิ้ว ไม่มีพนักหัวเตียงและปลายเตียง ในช่วงเวลากลางวันจัดเป็นโซฟาหรือ sofa bed ในช่วงเวลากลางคืนใช้เป็นเตียงนอน Murphy Bed เป็นเตียงมาตรฐานที่ใช้พับฝังเข้าไปกับผนัง Roll Away Bed เป็นเตียงชนิดมีล้อเคลื่อนย้ายได้ง่าย ขนาดประมาณ 30 คูณ 72 นิ้ว นิยมทำมาทำเป็นเตียงเสริมหรือเรียกว่า Extra Bed Twin Double เป็นเตียงแบบ Double Bed 2 เตียงนอนได้ถึง 4 คน Double Double หรือบางทีเราเรียกห้องที่มีเตียงชนิดว่า Family Room นะครับ ก็จะเป็นเตียง Double 2 เตียงนะครับ ซึ่งเป็นเตียง King Size Bed อยู่ในห้องนอน Extra Bed เป็นเตียงเสริมนะครับ Extra Bed แล้วก็ Baby Cot หรือ Cot หรือ Crib เป็นเตียงที่มักให้บริการกับเด็กนะครับ โดยไม่คิดมูลค่า โดยเด็กจะต้องมีอายุตั้งแต่แรกเกิดถึง 2 ปี การจัดองค์กรของโรงแรมหรือ Hotel Organization โดยโครงสร้างขององค์กร คือวิธีการจัดแรงงานเพื่อการปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรและหน้าที่ของแต่ละส่วนของโรงแรม การจัดโครงสร้างขององค์กรที่ดีจะช่วยทำให้เกิดประสิทธิภาพโดยรวมต่อการดำเนินกิจกรรม ความชัดเจนในการกำหนดขอบเขต หน้าที่ กฎ ระเบียบ เพื่อความเป็นเอกภาพในการบังคับบัญชาและสั่งการในการทำงาน และเพื่อเป็นการปรับขนาดหรือรูปแบบองค์กรให้เหมาะสม โดยโครงสร้างของธุรกิจโรงแรมจะประกอบไปด้วย ฝ่ายบริหาร หมายถึงกลุ่มบุคคลที่ได้รับการคัดเลือกเพื่อให้เป็นคณะกรรมการบริหารงานของโรงแรม นอกจากนี้ยังอาจรวมไปถึงตัวแทนของกลุ่มธุรกิจโรงแรม ฝ่ายบริหารมีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายการบริหารงานของโรงแรม เพื่อให้การดำเนินงานภายในโรงแรมเป็นไปอย่างคล่องตัว และมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งสามารถตรวจสอบผลการปฏิบัติงาน และการแก้ไขต่างๆ ที่เกิดขึ้นของแต่ละแผนกได้อย่างรวดเร็วทันเวลา ตลอดจนประเมินผลงานของแผนกต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้จัดการทั่วไป หรือเรียกว่า GM ซึ่งย่อมาจากคำว่า General Manager ตำแหน่งนี้ถูกนำมาใช้กับตำแหน่งผู้บริหารของโรงแรม นิยมมากในโรงแรมบริหารงานอิสระ หรือ Individual Hotel Management โดยมีหน้าที่ความรับผิดชอบการดำเนินงานที่เกิดขึ้นในโรงแรม และทุกแผนกของโรงแรม และอาจกล่าวได้ว่าผู้จัดการทั่วไป คือพนักงานของโรงแรมที่ต้องรับผิดชอบทุกอย่างแทนผู้ที่เป็นเจ้าของกิจการหรือ Owner แผนกบริการส่วนหน้า Front Office Department บางโรงแรมเรียกแผนกต้อนรับ Reception Department โดยมีผู้จัดการแผนกบริการส่วนหน้าทำหน้าที่ควบคุมให้การดำเนินงานแผนกบริการส่วนหน้าดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยทั่วไปแผนกบริการส่วนหน้าจะประกอบไปด้วยงานหลักในการให้บริการ 5 ฝ่าย คือ 1. งานบริการโทรศัพท์ Telephone Operator Service ทำหน้าที่ให้ในการให้บริการติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ 2. งานบริการต้อนรับส่วนหน้า Front Desk Service ทำหน้าที่ลงทะเบียนและประสานงานการบริการต่างๆ 3. งานบริการสำรองห้องพัก Room Reservation Service ทำหน้าที่รับสำรองห้องพักแขก 4. งานบริการในเครื่องแบบ Uniform Service ทำหน้าที่ในการต้อนรับและอำนวยความสะดวกสบายด้านสัมภาระ และ 5. การบริการรับชำระเงินส่วนหน้า Front Cashier Service ทำหน้าที่ในการชำระค่าบริการส่วนหน้าจากการใช้บริการห้องพักของแขก แผนผังการบริการส่วนหน้าก็จะแสดงได้ดังภาพนะครับ แสดงถึงโครงสร้างการทำงานของแผนกบริการส่วนหน้าต่างๆ ในภาพจะเป็นภาพที่มีความเกี่ยวข้องกับแผนกบริการส่วนหน้านะครับ ภาพบนจะเป็นภาพของพนักงานต้อนรับหรือ receptionist นะครับ หรืออาจจะเป็น front cashier ภาพล่างนะครับเป็นการทำงานของ concierge อยู่ในแผนกของ uniform service และ uniform service ก็คือพนักงานขนสัมภาระหรือพนักงานที่คอยให้อำนวยความสะดวกสบายในการขนสัมภาระและบริการข้อมูลข่าวสารต่างๆ เราจะเรียกบุคคลเหล่านี้ว่า uniform service แผนกแม่บ้าน Housekeeping Department เป็นแผนกที่ต้องการจำนวนพนักงานมากที่สุด เพราะเนื่องจากจะต้องรับผิดชอบดูแลความเรียบร้อยของโรงแรมของห้องพักแขกหรือ Guest Room พื้นที่สาธารณะคือ Public Area และรวมไปถึงแผนกบริการอาหารและเครื่องดื่ม โดยจะมีตำแหน่งต่างๆ ได้ดังต่อไปนี้ ในส่วนของแผนผังของแผนกแม่บ้านนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย housekeeping manager ซึ่งก็จะมี floor supervisor ก็คือหัวหน้าที่ควบคุมดูแลแต่ละชั้นของโรงแรม Public Area Supervisor ก็คือดูแลพื้นที่ หัวหน้าที่ดูแลพื้นที่ให้บริการสาธารณะ Control Desk Supervisor จะทำหน้าที่เกี่ยวกับ Houseman หรือมินิบาร์ของโรงแรมในแต่ละห้องพัก Linen หรือ Uniform Supervisor ก็ดูแลหน้าที่ในเรื่องของห้องการให้บริการซักรีดแก่แขก Laundry Supervisor ก็จะทำหน้าที่ในการให้บริการซักรีดแก่พนักงานทั้งโรงแรม Florist Supervisor นะครับ ก็จะทำหน้าที่เกี่ยวกับการตกแต่งต้นไม้ ก็จะประกอบไปด้วยการตัดตกแต่งต้นไม้หรือ Gardener และสุดท้ายก็คือ Lost and Found Service ก็คือบริการรับฝากรับแจ้งของสูญหายได้คืนนะครับ จะอยู่ในแผนกของแม่บ้าน จากภาพนะครับก็จะเป็นภาพการทำงานของแผนกแม่บ้านต่างๆ แผนกบริการอาหารและเครื่องดื่ม Food and Beverage Department เป็นหนึ่งในงานบริการที่โรงแรมจัดไว้บริการกับแขก ผู้ที่ทำหน้าที่ดูแลการทำงานของแผนกก็คือ ผู้จัดการแผนกบริการอาหารและเครื่องดื่ม หรือเรียกว่า Food and Beverage Manager หรือ F&B Manager โดยในแต่ละแผนกจะแบ่งออกเป็นแผนกย่อยๆ ตามหน้าที่และสินค้าที่จัดไว้บริการ การจัดเตรียมอาหารและเครื่องดื่ม คือหน้าที่ความรับผิดชอบโดยตรงของหัวหน้าพ่อครัว ที่เรียกว่า Executive Chef ส่วนการดูแลความรับผิดชอบภัตตาคารในโรงแรมจะเป็นหน้าที่ของผู้จัดการห้องอาหาร ซึ่งเรียกว่า Restaurant Manager และอาจจะมีผู้จัดการเครื่องดื่มเรียกว่า Beverage Manager เป็นแผนกที่สำคัญต่อการสร้างรายได้โดยเฉพาะในช่วงของฤดู Low Season หรือนอกฤดูกาล เนื่องจากรายได้ห้องพักของโรงแรมจะน้อย โรงแรมขนาดใหญ่ก็จะมีการจัดการบริการอาหารและเครื่องดื่ม บริการอย่างครบวงจรภายในโรงแรม แผนกบัญชี Accounting Department จะเป็นส่วนสนับสนุนของโรงแรม หรือเรียกว่า Back of the House ทำหน้าที่ดูแลและควบคุมระบบบัญชีภายใต้การดำเนินงานและรูปแบบการให้บริการของโรงแรม แผนกการขายและการตลาด Sales and Marketing Department ในโรงแรมขนาดใหญ่อาจจะเรียกแผนกนี้ว่า แผนกสื่อสารการตลาด Marketing and Communication Department โดยมีผู้จัดการแผนกทำหน้าที่เป็นหัวหน้าในการกำหนดการวางแผน และการควบคุมการทำงานของแผนก และมีพนักงานผู้ชำนาญเป็นผู้ดูแลการตลาดและการขาย มีหน้าที่หลักคือติดต่อกับแขกที่ต้องการสำรองห้องพักเป็นหมู่คณะ หรือมาเพื่อประชุมจัดงานเลี้ยง ติดต่อกับบริษัททัวร์และตัวแทนการท่องเที่ยว วางแผนการโฆษณา การส่งเสริมการขายและการประชาสัมพันธ์ บางโรงแรมอาจจะมีฝ่ายประชาสัมพันธ์หรือ Public Relation ที่เรียกว่า PR ถ้าเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ จะมีการกำหนดให้มีฝ่ายประชาสัมพันธ์เป็นส่วนหนึ่งของแผนกการขายและการตลาด โดยมีหน้าที่หลักๆก็คือ ติดต่อและสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับแขกของโรงแรมให้มากที่สุด ในการต้อนรับ การตรวจสอบว่าทุกอย่างเป็นไปตามความปรารถนาของแขก รักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับสื่อมวลชน มีข่าวออกสู่สาธารณชนตลอดเวลา เช่น แจกข่าวสื่อมวลชน แนะนำผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ และการเปิดแถลงข่าว เป็นต้น แผนกรักษาความปลอดภัย Maintenance Department จะเป็นส่วนสนับสนุนการทำงานของโรงแรม โดยมีหน้าที่หลักคือ การดูแลระบบต่างๆในโรงแรม ได้แก่ ระบบไฟฟ้า ระบบน้ำ ระบบคอมพิวเตอร์ งานสิ่งแวดล้อมของโรงแรม การดูแลและซ่อมบำรุงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆในโรงแรม ทั้งที่ส่วนให้บริการกับแขกโดยตรง และส่วนสำนักงานภายในโรงแรม แผนกรักษาความปลอดภัย Security Department ทำหน้าที่การเฝ้าติดตามหรือคอยระมัดระวังบุคคลที่มีพฤติกรรมน่าสงสัย ว่าจะขโมยทรัพย์สินของทางโรงแรม หรือทำอันตรายต่อบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับโรงแรม ช่วยจัดฝึกอบรม เทคนิควิธีการดับเพลิงแก่พนักงาน รวมถึงการจัดการให้มีการซ้อมดับเพลิงด้วย บางโรงแรมจะมีตำแหน่งเจ้าหน้าที่รักษาเวลา เราเรียกว่า Time Keeper ซึ่งประจำอยู่ที่ประตูทางเข้าออกของพนักงาน คอยควบคุมเวลาเข้าออกของพนักงานโรงแรม ตลอดจนการตรวจสิ่งของต่างๆ ที่พนักงานโรงแรมในการเข้าออกโรงแรมก็จะมีการตรวจค้นต่างๆ แผนกทรัพยากรมนุษย์ Human Resource Department ผู้ที่เป็นหัวหน้าดูแลการทำงานของแผนกก็คือ ผู้จัดการแผนกทรัพยากรมนุษย์ มีหน้าที่ในการกำหนดนโยบายด้านบุคคล การสรรหาและคัดเลือกบุคลากร ดูแลเรื่องระเบียบวินัยและการร้องทุกข์ของพนักงาน ดูแลเรื่องการพัฒนาบุคลากร การฝึกอบรม ปรึกษาหารือกับพนักงาน การจัดการเรื่องค่าตอบแทน หรือเงินเดือน และผลประโยชน์ต่างๆของพนักงาน รวมถึงการประเมินผลการปฏิบัติการของพนักงานในโรงแรม ในภาพเป็น Hotel Organization Chart ซึ่งเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ ลักษณะงานและข้อห้ามของธุรกิจโรงแรม ลักษณะงานของธุรกิจโรงแรมมีลักษณะค่อนข้างแตกต่างไปจากกิจการประเภทอื่นๆ ซึ่งมีทั้งแง่ดีและแง่เสียไม่เหมือนงานกับประเภทอื่นๆ จำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ที่ต้องการเข้ามาอยู่ในธุรกิจโรงแรม จะต้องศึกษาและรับทราบลักษณะงานล่วงหน้า เพื่อประกอบการพิจารณาว่าเหมาะสมกับนิสัยใจคอและความต้องการของตนเองหรือไม่ ซึ่งลักษณะงานของธุรกิจโรงแรมมีสิ่งสำคัญอยู่ 7 ประการคือ 1. มีลักษณะทำงานเป็นทีมเวิร์ค ทำงานเป็นทีม เพราะงานแต่ละแผนกต้องมีความสัมพันธ์กัน 2. เวลาทำงานไม่เหมือนกับ งานประเภทอื่นๆ ธุรกิจโรงแรมส่วนใหญ่มีเวลาทำงานไม่เหมือนกับธุรกิจทั่วไป ไม่มีเวลาเปิด ไม่มีเวลาปิด เนื่องจากมีแขกใช้บริการตลอดวัน เปิดบริการทั้งวันและทั้งปีโดยไม่มีวันหยุดพัก ส่งผลให้การทำงานของพนักงานจะต้องมีระบบแบบผลัดหรือชิฟต์ โดยทั่วไปจะมี 3 ผลัด ผลัดละ 8 ชั่วโมง ดังนี้ รอบเช้าจะอยู่ในช่วงเวลา 6 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา รอบบ่ายจะอยู่ในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกา และรอบดึกจะอยู่ช่วงเวลา 22 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกาของวันถัดไป 3. มีความกดดันในการทำงาน บางครั้งต้องทำงานแข่งกับเวลา เพื่อให้ทันต่อความต้องการของแขก ลักษณะเฉพาะของธุรกิจโรงแรมคือความไม่สม่ำเสมอของจำนวนแขกที่เข้ามาพักหรือบริการในแต่ละวัน 4. การสื่อข้อความในการทำงาน หมายถึงการส่งหรือการผ่านข้อมูลข่าวสารจากบุคคลหนึ่งไปยังอีกกลุ่มบุคคลหนึ่ง โดยใช้อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ 5. ทำงานกับคนหลายจำพวก ต้องพบปะผู้คนหลายจำพวก หลายวัย หลายเชื้อชาติ ซึ่งมีความต้องการบริการที่ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นพนักงานโรงแรมจึงต้องมีลักษณะพิเศษ คือ ใจเย็น มีความอดทนอดกลั้นอย่างสูง 6. เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด เสน่ห์อย่างหนึ่งคือไม่มีความจำเจ เพราะเนื่องจากว่าจะมีเหตุการณ์แปลกๆใหม่ๆเข้ามาอยู่สม่ำเสมอ และต้องใช้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดขึ้น และ 7. มีความสุภาพอ่อนน้อม โดยที่ทำงานโรงแรมเป็นงานบริการ ความสุภาพอ่อนน้อมเป็นการแสดงการยกย่องและการให้เกียรติแขกอย่างหนึ่ง ข้อห้ามของธุรกิจโรงแรมมี 8 ประการดังนี้ 1. ห้ามใช้บริการของโรงแรมที่จัดไว้ให้สำหรับแขก 2. ไม่ขอทิปจากแขก การให้ทิปต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจและความตั้งใจของแขกเท่านั้น 3. ไม่ทำตัวสนิทสนมกับแขกในลักษณะที่เป็นความสัมพันธ์ส่วนตัว 4. ไม่พาแขกออกไปท่องเที่ยวหรือซื้อของนอกโรงแรม เนื่องจากเหตุผล 3 ประการ คือ 1. เป็นการป้องกันความสนิทสนมมากจนเกินไป 2. โรงแรมส่วนใหญ่มีบริษัทนำเที่ยวเช่าสถานที่อยู่ในโรงแรม อาจเป็นการขัดผลประโยชน์ และ 3. พนักงานโรงแรมไม่มีหน้าที่พาแขกเที่ยว 4. ไม่สอดรู้สอดเห็นในเรื่องความเป็นอยู่หรือกิจกรรมส่วนตัวของแขก 5. ไม่ซุบซิบนินทา หัวเราะ หรือแสดงท่าทางขบขันต่อการแสดงออกของแขก 7. ไม่เสนอบริการหรือชักชวนให้แขกใช้บริการใดๆ ที่โรงแรมไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยหาโอกาสเสนอบริการต่างๆ ซึ่งเป็นธุรกิจส่วนตัว เช่น บริการเพื่อนนอน เป็นต้น 8. ไม่เก็บรักษาของมีค่าที่บังเอิญเก็บได้ในบริเวณโรงแรม ควรแจ้งหัวหน้าฝ่ายให้รับทราบ เพื่อรีบดำเนินการติดตามคืนแก่แขก ถือเป็นหน้าที่ที่เป็นปกติของพนักงาน Service Charge ในโรงแรมระดับ 3 ดาวขึ้นไป จะมีการเรียกเก็บค่าบริการ หรือที่เรียกว่า Service Charge เรียกสั้นๆว่าทิป ซึ่งเป็นอัตราร้อยละของยอดขาย หรือบางครั้งผู้เข้าพักที่มีฐานะดีมากๆ เมื่อจ่ายค่าบริการตามอัตราที่กำหนดแล้วยังให้ค่าทิปพิเศษ เช่น สุลต่านบรูไนเมื่อมาประชุมเอเปกในปีพุทธศักราช 2546 ได้ให้ค่าทิปถึง 1 ล้านบาท ค่าบริการสินค้าและสินน้ำใจเหล่านี้แก่ทางโรงแรม จะเก็บรวบรวมไว้แล้วนำไปหารแบ่งพนักงานทุกคนเท่าๆกัน ยกเว้นระดับผู้บริหาร